โอเค
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ชกยกที่สองครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย3D โอ้โห3D รู้จอเนี่ย กาย ไอ้ยะ มุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไป มันเล็งมึงอย่างเดียวแหละมันต้องมุดเข้าไปมึงดิกาย ตอนนี้มันได้โอกาสแล้วเนี่ยกล้ากังฟูเว้ย แข็งแข็งไว้แข็งแข็งต่อยมัน ต่อยมัน ต่อยมัน
เฮ้ยยืนนิ่งทำไมวะ ต่อยเลยทำไม
เต้งหมดยกไอ้แย่หมดยก
เฮ้ยอะไรวะยืนนิ่งให้ต่อยเฉยเลย